สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถครอบครัวสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะ สภาพสวยสภาพป้ายแดงเลยนะคะ กับรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงหลักพันกิโลเท่านั้นเองนะ ใครที่กำลังมองหารถ Fortuner ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยสภาพป้ายแดงเลย warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าเป็นรถสภาพป้ายแดงเลย เลขไมล์อยู่เพียงหลักพันกิโลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้มาเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออปชั่นนะคะ คันนี้สภาพสวยเลยนะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งขอไข่กอไก่ หกเจ็ดเจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ เป็นโคมไฟแบบ bi-beam แอล อี ดี นะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ คุ้มค่าเลยสภาพสวยสภาพป้ายแดงเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตหกรูโลโก้ตรงกลาง ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ เพราะว่า เลขไมล์การใช้งานของเขาอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองอ้าวไม่ถึงหลักหมื่นนะ หลักพันกิโลนะคะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ รอยซีลเดิมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ ติดคิ้วกันสาดมาพร้อมติดฟิล์มมาเรียบร้อยเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้นะกระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota ยังอยู่นะคะสำหรับภายในนะคะ สวยๆ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ คันนี้ภายในไม่มีตำหนิเลยนะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ กุญแจเป็นกุญแจ keyless หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่เพียง เก้าพันเก้าร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์นะ เดี๋ยวสตาร์ทรถดูกันเลย เครื่องยนต์เนี่ยแน่นๆเลยนะคะคันนี้ มารอดูเลขไมล์น้อยจริงๆนะคะ ลูกค้า warranty ศูนย์ยังเหลือนะนี่ เลขไมล์เขาอยู่เพียง เก้าพันเก้าร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์มาสวยหรูนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นแบบหนังดำด้านล่างด้านบนเขาจะเป็นแบบลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้นะคะ ได้หน้าจอสัมผัสนะคะ ลูกค้ามีระบบนำทาง Navigator เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้เลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านในให้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้พร้อมมาพร้อมกับระบบการลื่นไถลนะคะ เรื่องฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มเลยนะคะสำหรับ Fortuner นะ คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อย warranty ศูนย์ด้วยนะคะ ภายในเนี่ยไม่มีตำหนิของการใช้งานเลยนะ สวยๆ มีช่องเก็บความเย็นนะคะ ให้ด้วยนะ เป็นช่อง cool box นะคะ สามารถแช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคันนี้ สวยๆนะคะ ไม่มีตำหนิเลย ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ฝ้าเพดานเนี่ยไม่มีร่องรอยขีดเขียนลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังออกสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่ยับไม่ยู่ยี่เลยนะคะ แน่นๆตึงๆเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ คันนี้การันตีให้เลยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพสวยสภาพป้ายแดงเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่แขวนสัมภาระให้สองที่เลยนะคะสองฝั่งเลยนะ เสียบสายชาร์จแบตอะไรได้ปกติเลยนะคะ มีที่เสียบปลั๊กไฟด้วยนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ เสียบชาร์จแบตได้เลยนะ เบาะนะคะ แน่นๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาด เบาะตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้พร้อมนั่งกันเป่ากันเย็นๆเลยนะ เรื่องฟังก์ชันเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เป็นตัวท็อปท็อปไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะสำหรับ Fortuner ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อกันมาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงาม ไฟทับทิมมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ กล้องถอยหลัง โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ เสาอากาศนะคะ จะเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ สวยๆ คันนี้นะคะ ล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ ด้านล่างนะ ประตูด้านหลังคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กดตึ๊กนึงเขาก็จะเปิดให้เลยนะ ภายในสวยๆนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับ Fortuner นะคะ เบาะตัวนี้สามารถพับได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้ก็จะเป็นพับแล้วก็แขวนขึ้นด้านข้างเนาะตัวนี้ อุปกรณ์ต่างๆนะคะอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะคะคันนี้ คือสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ไม่มีตำหนิของการใช้งานเลยนะ เลขไมล์อยู่เพียง เก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยซีลต่างๆเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เวลาปิดก็กดปุ่มตรงนี้ด้านบนได้เลยนะคะ ก็จะปิดให้อัตโนมัตินะ ใครที่สนใจนะคะ Fortuner นะคะ มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับ สอง นะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะคะ ค้าขายรายเดอร์ธุรกิจส่วนตัวรับเหมาต่างๆ ออกได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ณัฐช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ สีขาวนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักพันกิโลนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดโทรมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ เลขไมล์อยู่เพียง เก้าพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ